ตัวเหม็นกับรักแร้ดำคุณเลือกอะไรครับ หลายคนนะครับก็คงเลือกรักแร้ดำครับแต่ตัวไม่เหม็นครับ มันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าวันนี้คุณไม่ต้องเลือกครับ ระหว่างว่ารักแร้จะดำหรือตัวไม่เหม็นครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับก็มีของที่ทำให้คุณไม่ต้องเลือกทั้งสองตัวอีกต่อไปแล้ว ถ้าคุณเป็นคุณผู้ชายนะครับก็คงไม่ต้องแคร์เกี่ยวกับเรื่องรักแร้จะดำหรือไม่ดำนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าปกติผู้ชายเองก็ไม่ชอบโกนขนรักแร้กันอยู่แล้วนะครับ ถ้าหากเป็นผู้หญิงล่ะสำคัญมากนะครับ รักแร้เนี่ยถ้าหากดำนะครับแน่นอนอยู่แล้วครับการสวมใส่เสื้อผ้าครับสำหรับผู้หญิงเองนะครับและต้องโชว์ส่วนเว้าส่วนโค้งของร่างกายนะครับย่อมมีผลอยู่แล้วครับเพราะทำให้ฝ่ายตรงข้ามครับให้ความสนใจและดึงดูดนั่นเองครับและรู้ไหมครับว่าสาเหตุที่ทำให้รักแร้ดำเกิดจากอะไรครับอย่างแรกครับเกิดจากการใช้สิ่งอะไรที่ทำการเสียดสีกับบริเวณผิวรักแร้เพราะผิวรักแร้มีการบอบบางครับมีการเสียดสีก็ทำให้เกิดการดำเกิดขึ้นเร็วกว่าปกติครับข้อที่2นะครับก็เกิดจากการที่แพ้ในกลุ่มที่เป็นส่วนผสมครับและปัจจัยที่ทำให้เกิดแพ้โดยส่วนมากแล้วก็คือแอลกอฮอล์และน้ำหอมนั่นเองครับที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ครับทำให้เกิดการแพ้เกิดขึ้นนั่นเองครับนั้นในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นะครับก็ควรหลีกเลี่ยง2อย่างนี้ครับ และถ้าหากวันนี้นะครับใครนะครับที่ไม่มั่นใจนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะครับสามารถคุมกลิ่นกายได้ดีไหมแล้วก็ทำให้รักแร้ดำหรือเปล่านะครับผมอยากแนะนำครับนี่เลยครับสเปรย์น้ำกายรีเฟรชนะครับใช้ฉีดพ่นเพียงครั้งเดียวครับคุมกลิ่นกายยาวนานและที่สำคัญนะครับไม่ทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการแพ้ขึ้นครับเพราะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์และน้ำหอมครับแต่ถ้าหากใครนะครับที่มีกลิ่นตัวแรงทั้งตัวนะครับอยากแนะนำครับนี่เลยครับสบู่น้ำมันกายรีเฟรชครับใช้อาบน้ำครับดับกลิ่นกายครับหรือถ้าหากว่าใครเองนะครับต้องการความมั่นใจนะครับใช้2ตัวคู่กันครับเพียงเท่านี้นะครับกลิ่นตัวก็ไม่มีตลอดทั้งวันแล้วครับ